วันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมเลยครับ จากเวทีมวยนานาชาติรังสิต จังหวัดปทุมธานี อ่ะ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ สิบแปด นาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ สองชั่วโมงแห่งความมันครับ
ครับคู่แรกนี่ก็ถือว่าเร้าใจเลยนะครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านอารันุชกลางธงชัยทองเสวกและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ เปิดเกมมายกแรกนี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับเพชรมนตรีประเภทในเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับสายฟ้านี่เขาบอกเตะขาต่อยหมัดแรงในนี่ก็แข็งแกร่งไม่เป็นรองเหมือนกันแหละครับ
เดี๋ยวดูครับ ขยับเข้าหานะครับเพชรมนตรีครับเอาแข้งซ้ายครับพยายามสาดไปก่อนนะครับแข้งซ้ายของสายฟ้าครับ
นี่ครับอ่ะดูประวัติของทั้งคู่ก่อนดีกว่าครับไฟแดงเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับ นายเบญจพล โพ ขำนะครับนักชกจากพิจิตรหัวหน้าคณะครับเสียเมครับเสียเมเพชรสุภานันท์มีคุณบุญจันทร์โพขำนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเสียเมเนี่ยแหละครับเสียเมเพชรสุภานันท์ให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอผู้ช่วยแดงครับ นักชกในดวงใจมายอดมวยในรุ่นใหญ่อีกคนหนึ่งครับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์หกสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้เก้าแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสายฟ้ากอสามัคคีครับนายสายฟ้าช่างชำนินะครับ สิบเก้าปีจากปากช่องนครราชสีมาหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับคุณอดิศักดิ์ สุขพงศ์นะครับ ก็เป็นวันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายนักสู้ยิมครับที่นนทบุรี นักชก <laughs> นักชกในดวงใจครับแห่แฝดมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งของวงการครับสมเดชแล้วก็สามารถปิ่นสินชัยสี่สิบห้าครั้งชนะสามสิบแพ้สิบสามแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
ครับเลยว่าวันนี้นี่มาเป็นพี่เลี้ยงที่มุมเองเลยนะครับทั้งสามารถทั้งสมเดชนะครับ ดูว่าขยับเข้าไปหาเรื่อยนะครับเพชรมนตรีขวาเจอขวานะครับรูปร่างดูจะ ได้หนาได้ลอยกว่านิดๆแล้วครับสายฟ้าดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับอาศัยจังหวะฝีมือนี่คอยเคลียร์ล่าง แล้วก็วนออกซ้ายทีขวาทีเพชรมนตรีก็ขยับเข้าไปแต่ก็ยังไม่ออกอาวุธกันมากนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
ก็ยังระวังตัวอยู่ทั้งคู่ครับยังไม่เผยไตเต็มที่ทั้งสองคนนะครับ ทั้งเพชรมนตรีและก็สายฟ้า เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าไปครับอือหือนี่ครับขยับคืนจะศอกปักนะครับไม่โดนนะครับศอกของสายฟ้า
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ <laughs> วันนี้อย่างที่คุณเอกกับพี่อาลีแจ้งไว้ครับคู่แรกไม่อยากให้แฟน ดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานะครับเริ่มขยับเข้าหาเร็วขึ้นเพชรมนตรี มวยขวานะครับขยับไปเรื่อยมีเตะขาต่อยหมัด นำไปก่อนดูว่าสายฟ้าเองไม่รีบร้อนแต่ว่ามีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
ต้นต้นชั่วโมงที่ยังไม่เร่งกับไม่เร่งอะครับดูจังหวะของสายฟ้าครับเร็วกว่าแต่ว่าลูกเบียดวงในไปปลายน่าสนใจเลยนะครับเพชรมนตรีครับม้าตีนต้นกับม้าตีนปลายเลยครับเตะหลุดไปครับเพชรมนตรี
<laughs> นี่ครับ มาเดี๋ยวต้องดูเปิดเกมไปก่อนครับไฟแดงลูกศิษย์เสี่ยเม นี่ครับมาส่วนสายฟ้าโอ้โหที่มุมนี่มวยเอกมวยดังสองคนเลยครับคู่แฝดนะครับ มาสมเดชกับสามารถ นี่ครับมาขยับขยับเดินเปิดเกมไปก่อนครับเพชรมนตรีมาโอ้ยซ้ายสวยโอ้ยกำปั้นมาเลยครับ
มาแล้วครับวงในนะครับเข่าอาชีพแล้วครับเพชรมนตรีพยายามจะเบียดจะปล้ำก็มาโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้ตีไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีแล้วก็ยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมมีแข้งนำไปก่อนสายฟ้าดูยังไม่รีบร้อนนะครับคอยคุมเกมดึงจังหวะ ดูว่าไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับสายหน้าก็เริ่มสกัดได้สวยๆเหมือนกันครับ
เดินเข้าหาต่อแล้วครับซ้ายหลุดไปครับ พยายามเดินขยับเดินกดดันเข้าไปครับต้องอาศัยลูกหนักๆเลยครับ แต่ว่าจังหวะแกจุกจิกเหลือเกินครับสายฟ้าครับถีบเอาไว้ก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับมา สายติดบาง แล้วก็เรียนย้ำท่านผู้ชมเลยนะครับ ในวันอังคารที่สิบเอ็ดเมษายนครับมวยมันสนั่นเมืองมหาโอ้โหเรียกว่าฮะเป็นรายการนัดฉลองอุโบสถไม้ตะเคียนทองวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชนะครับท่านให้เกียรติเป็นประธานจัดการแข่งขันก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับแล้วก็ศิษยานุศิษย์ของวัดป่าวังน้ำเย็นมีท่านผู้กองลันสารคามนะครับคุณปอเปียวกสินคุณเนชอโชคเจริญเก้าสิบแปดพร้อมด้วยทีมงานเพชรยินดีอีสาน จัดเอาไว้ที่ ลานจอดรถหน้าวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดสารคาม มาคู่เอกครับชูเจริญเปิดบ้านต้อนรับกับปีตันนะครับแล้วก็คู่รองต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งกับหนึ่งอุบลแล้วก็คู่สองครับสมรักน้อยกับโล่เงิน แล้วก็กุมารดอยกับแปะยิ้มนี่ได้สิทธิ์แค่คู่เปิดหัวเองครับก็อย่าลืมนะครับวันอังคารที่สิบเอ็ดเมษายนครับมวยมันสนั่นเมืองมหา หุ้นชิวจำกัด โสมเกาหลีตังกุยจับ เครื่องดื่ม เจสดีตาโสมเกาหลีตังกุยจับ พร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาท แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับสยามคูโบต้า สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกสามนะครับออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับเพชรมนตรีมีแข้งขวาไปก่อนแล้วก็จะเบียดปล้ำในดูว่าสายฟ้านั้นอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีอาวุธมวยนี่จุกจิกมีหมัดรบกวนด้วยเข้าในดูจังหวะการล็อกนะครับล็อกเอาไว้โอ้ทำไมเพชรมนตรีก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับแต่ยังพยายามเดินเบียดเดินชนอยู่ตลอดครับ
เดินเข้าหาต่อครับแข้งขวาของเพชรมนตรีนะครับเจอแข้งขวาของสายฟ้า ซ้ายหนักๆพยายามเปิดเกมเข้าไปก่อนครับศอกคอยสับดักเอาไว้นะครับสายฟ้าครับเตะเจาะล่างไปเพชรมนตรี
โอ้โหดูครับ ว่าน้ำเงินอยู่ไหนเพชรมนตรีแม่ติดตัวตลอดครับแต่ว่าสายฟ้ามาตามชื่อแกเลยครับโอ้โหอาวุธมวยนี่รวดเร็วปราดเปรียวครับต้องดูเลยครับบูกับบุญบูกับบุญครับคู่นี้
วงในนี่ดูมีจังหวะการไล่แขนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นะครับทำให้เพชรมนตรีก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดแต่คงเดินเบียดตลอดนะครับเพชรมนตรีมีลูกนำไปก่อนโอ้สายฟ้าชกในเกมตั้งรับดูวงในเอาเริ่มจะจับได้ตีได้หรือเปล่านะครับดูมือนะครับสายฟ้านี่โอ้โหยัวเยอะไปหมดนะครับคอยขวางคอยกดแล้วก็ไล่แขนตั้งกำแพงหน้ามาอยู่กันที่วงนอกนี่ต้องชิงจังหวะออกกันแล้วนะครับ
วงในพยายามไล่แขนครับเนี่ยครับมีศอกคอยดักไว้ไม่ให้เพชรมนตรีตีง่ายๆเลยครับสายฟ้า เจาะเข้าไม่เข้าครับ หมายที่วงในเลยครับเจอแข้งดักเอาไว้ก่อนครับ แข้งขวาเตะเจาะไปหมัดซ้ายหมัดขวาครับวงในตีไม่ตีเพชรมนตรีครับ แม่ดูครับแกพยายามไล่ขาไว้ครับสายฟ้าไม่ให้ตีง่ายๆ แยกมาก่อนครับจังหวะนี้ครับ
มาอ้าวเริ่มเริ่มถึงตัวเริ่มจับเริ่มคล้องได้แล้วเหมือนกันนะครับเพชรมนตรีดูครับมาสายฟ้าแม่แกปั๊บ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 เดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาแต่ว่านี่ครับมาตอนนี้ ดูจับได้แล้วจับได้แล้วเสียบเข้าไปมาขวางหน้าไว้อีกเจ้าสายฟ้า
โอ้โหดูว่าสายฟ้านี่ก็ต้องขยันออกวันนี้นะครับไปชกในเกมตั้งรับเยอะๆนี่เพชรมนตรีก็เดินเบียดเดินชนพอปล้ำได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับแต่ว่ามาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งไปอีกเอาไม่สนแล้วครับต้องชนตลอดนะครับเป็นมวยจอมลงทุนอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพชรมนตรีเอาสายฟ้าดูจังหวะการตั้งไล่แขนเพชรมนตรีโอ้โหโดนล็อกเอาไว้ไอ้ไม่ถนัดแล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนครับต้องเบียดเข้าหาต้องชนแบบนี้แหละครับสายฟ้าเองก็ชกในเกมตั้งรับอยู่แล้วนะครับพักกัน
ทันทีร่วมสนุกกับเรานะครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ครับว่าเป็น เอฟ ซี นะครับติดตามรายการมวยของ ทู โฟร์ ยู เนี่ยมาได้รับส่วนลดมิกเซอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับและวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ยกที่สี่เกมเปิดเต็มตัวแล้วนะครับเดินขยับเร็วขึ้นเพชรมนตรีมีหมัดด้วยนะครับนำเข้าไปเอาออกแข้งโอ้โหดูจังหวะของสายฟ้านะครับ ถอยนะครับแต่ว่ามีแข้งคอยสกัดเอาไว้เอาเบียดเข้าไปติดติดเพชรมนตรีต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวนะครับไปยืนคุยไม่ได้แล้วนะครับพอเริ่มตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ตีไม่ถนัดแล้วครับกรรมการแยกก่อนครับ
ไม่พูดไม่จากับใครแล้วนะครับเพชรมนตรีครับเสียบเข้าไปครับเจอแข้งมาไม่สนใจหมัดขวาต่อยไปวงในตีเข่าขวาครับ พยายามตีขวาอ้าวยัดเข่าคืนมาเหมือนกันสายฟ้ายัดซ้ายคืนมาเพชรมนตรีก็ไปขวาครับแลกเข่ากันมีทั้งเข่ามีทั้งศอกครับคอยสลับเอาไว้ครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกมทวีความเดือดแล้วครับยกสี่อุ้ยเดินเร็วขึ้นอีกครับฝ่ายแดงเพชรมนตรีมาดูสายฟ้าสายหน้าโอ้ยกำปั้นมาโอ้โหดูครับมาอาจจะได้เห็นเลือดครับพี่อาลี
แข้งนะครับโอ้โหเพชรมนตรีต้องเบียดต้องชนแบบนี้เลยครับมีแข้งนำไปก่อนเรียกว่าเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับหรือว่าเพชรมนตรีจะเดินได้ต่อเนื่องหรือเปล่าสายฟ้าชกในเกมตั้งรับออกแข้งสกัดเอาไว้แต่เพชรมนตรีนี่ไม่สนนะครับเบียดเข้าไปเอาจังหวะล็อกได้จะตีได้หรือไม่ได้โอ้โหตีไม่ถนัดกรรมการก็ต้องแยกก่อนเลยครับ
โอ้ที่บริเวณเปลือกตาครับด้านขวาของเพชรมนตรีนี่มีรอยปริแดงๆแล้วนะครับแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับสายฟ้าโดนหมัดมาวงในขวางหน้าแต่ว่านี่ครับข้างล่างเจอกำแพงตั้งเอาไว้ยังตีไม่ถนัดนะครับจับแยกมาก่อน
นี่ครับ มาสถานการณ์ตอนนี้คู่ขี้สูสีเบียดไปเบียดมาโอ้แต่ว่าหางคิ้วขวาไฟแดงนี่มาเริ่มจะเห็นเลือดแต่ว่าดูแล้วยังไม่อันตรายครับโอ้โหดูมาดูครับเจ้าสายฟ้านี่ครับเดี๋ยวต้องดูความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นหรือเปล่าเพชรมนตรีติดเข้าไป
สายฟ้าก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับเพชรมนตรีนี่ดูว่ายิ่งแรงขึ้นมาเหมือนกันมาดูกันที่วงในเอามีหมัดนำไปก่อนตี โอ้โหพอตีได้เสียงเชียร์นี่ก็คือเวทีเลยนะครับเพชรมนตรีสายฟ้าก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีเหลือเกินเลยครับมวยคู่นี้
ขยโยกเข้าหาเลยครับเพชรมนตรี แข้งขวาเจอขวาโต้ครับพยายามเถียงตลอดเหมือนกันนะครับสายฟ้าครับช่วงตะเก็บตั้งรับก็จริงครับ ได้ขวาดอกสุดท้ายไปครับจังหวะแทงของสายฟ้า ลุยต่อครับ ไม่มีอะไรมากครับอย่างเดียวคือลุยแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวมามันกันต่อ
เสียดแน่น รวมรวมทั้งท่านนะฮะวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับขอบคุณครับขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับคุณวิเชียรสมภพลุงโลดนะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกสุดท้ายนะครับเพชรมนตรีนี่ออกมาเดินเบียดมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็วงในเริ่มจะแทงได้เจ็บๆสวยๆนะครับดูว่าสายฟ้าจะไปชกตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันด้วยนะครับดูเอาละครับพยายามจะเบียดแต่ยังตีไม่ได้นี่แหละครับกรรมการต้องแยกนะครับชนตลอดแน่เลยครับเพชรมนตรี
ชนอย่างเดียวครับจากพี่ที่อารีว่าครับหาจุดเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับ วงในอึดอัดไหมแหมยังตีไม่ถนัดครับ แกเกี่ยวไว้ครับวงในสายฟ้าไม่ให้เพชรมนตรีได้ตีได้ตีง่ายๆครับเจอแข้งซ้ายมาก่อนครับ ลุยบุกหนักเหมือนเดิมมาซ้ายไม่โดน ในถนัดหรือเปล่าครับ นี่ครับพยายามเด้งขวาไปเพชรมนตรี
อ้าวนี่ครับ มาของดีเลยครับตั้งแต่คู่เปิดหัวมวยมันสนั่นเมืองเพชรมนตรี นี่ครับโอ้โหกล้ากล้าออกอาวุธจริงๆครับโอ้สายฟ้าไม่สนขวางไว้อืมนี่กรรมการบอกมาตีกันไม่ถนัดไม่ทันนีกลางเวทีก่อน
ไม่สนแล้วครับต้องชนอย่างเดียวแล้วครับเพชรมนตรีตอนนี้แฟนมวยนี่โอ้โหพอทำได้นี่เสียงเชียร์ก็หึ่มเลยนะครับล็อกได้มาโดนตั้งกำแพงหน้าไว้อีกนะครับตีไม่ถนัดเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับดูจะไปมั่นอกมั่นใจแล้วครับเพชรมนตรี
ดู นะครับกรรมการ รับใบให้คะแนน มาถึงใบสุด ใบกำลังไปที่ใบที่ใบสุดท้ายนะครับอ่ะดู ไปไหนครับ โอ้โหน้ำเงินครับน้ำเงินวันนี้สายฟ้ากอสามัคคีครับชนะ